โอเค bye bye See you again. See you again.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปที่วัดสวนแก้วค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากเราจะไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมกันแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีน้ำตกให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในวัดกันเลยนะคะ คือลี่ไม่ได้มาวัดสวนแก้วนานมากนะคะ ก็มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ วันนี้ก็ เลยจะมา ดูนะคะ เห็นเพื่อนบอกว่ามีตลาดนัดมีสวนมีอะไรอย่างเงี้ย แต่คงแบบ ไม่ได้เดินเยอะอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าเข่าไม่ค่อยดี <laughs> โอ้ ตรงนี้มีบริการตัดผมฟรีด้วยนะคะ เยี่ยมเลย นี่เด็กนักเรียนกำลังไถผมกันอยู่เลยนะคะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็ มีผัก ขายอยู่เนาะ วันนี้มาวันอาทิตย์นะคะ ดูมีอะไรขายบ้างเนี่ย มีเมี่ยงคำ ข้าวสารนะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนาะ กล้วยน้ำว้าเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่กล้วยอะไรเนี่ย สีแปลกๆ อันนี้กล้วยอะไรอะคะเนี่ย
ไหนกล้วยอันนั้นเลยกล้วยนาคค่ะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือแดงสยามค่ะ
อ๋อ กล้วยนาคนะคะ สีเขาจะไม่เหมือน รสชาติเขาเป็นไงอะคะ
ชาติก็เหมือนกับกล้วยไข่ หรือว่ากล้วยหอม
รส ค่ะ แปลกก็ไม่เคยเห็น
อร่อยค่ะ
ค่ะ ผลไม้กระจายบุญ ฟักทอง40เฮ้ย ตัวนี่ลูกอะไรเนี่ย
จ้าอันนั้นมะตูมจ้า
อ๋อ โอ้ มะตูมไม่เคยเห็น
มะตูมยักษ์ ใบใหญ่30ใบเล็ก20
ไม่เคยเห็นมะตูมสด แล้วเขาทำกินยังไงอะคะ
เนี่ยเราเป็น อันนี้สุกแล้วก็กินข้างในมันได้ไปผ่าต้องเอาไปผ่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อันนี้เสาวรส
ค่ะสับปะรด
มีหน่อไม้ดอง
ฟังเทศน์หลวงพ่อด้านในเลยจ้า เครียดอยู่
มาเดินเข้าไปข้างในไปฟัง พระพยอมเทศน์ได้นะคะ นี่มีขายต้นไม้ด้วยแหละ นะคะรถชมสวนน้ำตกสวนธรรมวัดสวนแก้วนะคะ คนขับสวยมากเลยอ่ะ นะคะ ถ้ามาวัดสวนแก้วแล้วเราต้องไปที่ไหนบ้างคะ
อ๋อ น้ำตกอะค่ะ
ไปน้ำตก
ก็มานมัสการพระพยอมแต่ว่าถ้าเทศอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย อ่า นี่ไง มีน้ำตกมีที่เดินเล่นข้างในอะค่ะ
อ๋อ
ข้างในมีศูนย์อาหารด้วยนะ
นี่มีครอบครัวด้วย ซุ้มไม้ไผ่ยักษ์
เดินเอาไม่ไหวนะ
เออ เดินไม่ไหวอะปวดเข่า
สำหรับผักผลไม้นะคะที่จำหน่ายในวัดนะคะ ก็มาจากในสวนในวัดนี้นี่เองนะคะ ถ้าเราซื้อก็เท่ากับเหมือนเราได้ทำบุญด้วยเนาะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ชมต้นไม้ใบหญ้านะคะ ผักผลไม้นะคะ ที่ทางวัดเขาปลูกเอาไว้นะคะ
อ้าวตรงนี้เขาเลี้ยงสัตว์เอ้ยสุนัขไว้ทำไมอะคะ
ก็เราปล่อย
อ๋อมีคนเอามาปล่อย ก็เลยต้องรับเลี้ยงไว้เหรอคะ
ปล่อยแล้วหลวงพ่อก็รับเลี้ยงไว้อะค่ะ
โอ
บาง้คนก็เอามาฝากไว้แล้วก็ไปต่างประเทศแบบว่าก็จ่ายค่าอาหารไง
อ๋อ เมื่อกี้นะคะก็มีแบบ ที่หลวงพ่อแกรับเลี้ยงไว้นะคะก็เป็นพวกสุนัขนะคะที่บางคนเขาแบบไปต่างประเทศนะคะแล้วเขาก็ ฝากค่าเลี้ยงดูไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงแล้ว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  บำรุงค่าน้ำมันรถนะคะ
แล้วหนูมารับค่ะ เออรอหนูแหละ
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่เขาบอกขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะ นี่เลื่อนนะคะ ให้เราไปอยู่ตรงกลางนะคะ โอเคเลยอ่ะ
ทิ้งเลยนะ
อ้าว จะรีบขึ้นยังไงบ้าง
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอเค bye bye See you again. See you again.
ปล่อยเชือกออกไปเลย
Good view, okay.
โอ้ยเดินถ่ายยาวไป
เอา โอเคไปดูไหมกลับแล้ว ครับผม เอารอบต่อไปเชิญเลยครับผม
แต่หยิบแล้วแต่หยอดนะคะ มีตะไคร้ใบเตย แล้วก็ อันนี้มันน่าจะเป็นคะน้าอะไรสักอย่างนะลี่จำไม่ได้ คะน้าเม็กซิกัน โอ้สรรพคุณเขานะคะ สรรพคุณทางยาเยอะมากนะคะ ก็มาถวายสังฆทานกันได้นะคะ บริเวณ ตรงน้ำตกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ขาย ตรงทางขึ้นรถลงรถก็มีโซนร้านอาหารนะคะ แวะทานอาหารกันได้นะคะ มีที่ให้เด็กๆนั่งเล่นด้วย นี่คือต้นคะน้าเม็กซิกันนะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยต้นคะน้าเม็กซิกัน นี่เข้ามาใน
นำหน้ากาก
ครัวสวนแก้วนะคะ
กันตถาวร
โอ้
แล้วก็ แต่นี้ขาดแค่ปูปลาร้าแล้วก็
เดี๋ยวก็ชิมดู อร่อย
ก็มีผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกซื้อ
โอ้อันนี้น่ากินอ่ะ ขนมผิง สวนแก้วของฝาก
ก็จะถุงละ35 3อย่าง100นะคะ เหมือนเคียวเลยนะเอ้ย
จะจับอย่างเงี้ยแล้วก็เกี่ยวอย่างเงี้ยลากยากมันถอดง่าย ประหยัดแรง
สำหรับคลิปนี้ลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝากนะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ